สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราท็อปสุดของรุ่นน่าใช้มากๆเลยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดสี่ V Gear Auto คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดสี่ V ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออปชันนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ มี Memory สองจุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ Central Lock นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ Cruise Control ค่ะ ปุ่ม Start ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอยค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ เบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีค่ะ หรูหราสุดๆเลยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้ได้แอร์แบ็กคู่นะคะ ลายไม้รอบคันนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สองวันทำการทราบผลเลยนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สิบหก วาล์วนะคะ เบนซินขับดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ คันนี้รถดีจริงๆค่ะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ